อาร์เซนอลเปิดบ้านครั้งแรกในฤดูกาลนี้ครับต้อนรับการมาเยือนของทีมยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับความพร้อมจะเป็นอย่างไรตกลงโยเคเรสเนี่ยจะเป็นตัวตัวหน้าตัวเป้าเริ่มต้นเลยไหมไคฮาแวกซ์ได้รับอาการบาดเจ็บมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับความพร้อมทุกอย่างนะครับรวมถึงสถิติความน่าสนใจความน่าจะเป็นครับรวบรวมไว้ในคลิปนี้เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับพูดคุยเรื่องราวของฟุตบอลกันหน่อยครับและคลิปนี้คุยกันก่อนเกมนะครับเกมที่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านในศึกฟุตบอล Premierleague อังกฤษนะครับนัดที่สองนะเจอกับทีมยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดน้องใหม่น้องใหม่นั่นเองนะครับเกมนี้ถือว่ามีความน่าสนใจเลยครับเพราะว่าอาร์เซนอลสามารถชนะแมนยูมาได้ก็จริงนะครับแต่ว่าฟอร์มค่อนข้างกระท่อนกระแท่นครับแล้วก็คำวิพากษ์วิจารณ์ใน เรื่องของศูนย์หน้าตัวเป้าคนใหม่ของเราอย่างวิตอร์โยเคเรสเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะมากนะว่าไหวหรือเปล่านะครับของแท้ไหมนะครับเกมนี้นะครับจะได้พิสูจน์แล้วครับว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะ เค้นฟอร์มเก่งเค้นฟอร์มดีนะครับที่เคยทำได้เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมามาได้บ้างแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวมาว่ากันนะครับเห็นข่าวว่าช่วงซ้อมกลางสัปดาห์เนี่ยดีมากนะครับทำผลงานในเรื่องของการซ้อมได้อย่างขมักเขม้นครับสำหรับโยเคเลสนะอ่ะเออมีบทสัมภาษณ์ของอาร์เตต้ามาฝากกันด้วยนะครับก่อนเกมนะมาลุยกันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับฝากทุกคนครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจเหมือนกันครับฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะเปลี่ยนชื่อเป็นเก่งกันเนอร์แล้วนะนะครับเพราะฉะนั้นถ้า search คุยกันเนอร์ไม่เจอ search เก่งกันเนอร์ก็ได้นะจ๊ะนะครับแล้วก็ คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยคิดว่าเกมเกมนี้ผลการแข่งขันสุดท้ายจะเป็นอย่างไรนะครับอาร์เซนอลจะชนะหรือเปล่าหรือว่าจะเสมอหรือโดนลีดมาเซอร์ไพรส์เลยนะครับทายสกอร์กันหน่อยนะครับแต่ว่าถ้ายังไม่รู้ว่าข้อมูลจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมมาค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับเริ่มต้นที่ความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนแล้วกันนะสำหรับอาร์เซนอลครับตัวไม่พร้อมเนี่ยมีทั้งหมดสี่คน สี่คนนะครับจริงๆอาจจะเป็นสี่บวกหนึ่งด้วยนะแต่พอเอามานับว่าสี่ก็แล้วกันนะครับคายฮาแว็กซ์ไม่พร้อมครับมีอาการบาดเจ็บที่หัวเข่านะครับแล้วก็ตามข่าวเนี่ยอาจจะไม่ถึงหนักหนาสาหัสมากนะแต่ก็ซื้อเอบิลิชีเอเช่มารอไว้แล้วนะครับคริสเตียนนอร์การ์ดครับก่อนเกมแมนยูไม่มีชื่อเลยนะครับมีโดนกระแทกนิดหน่อยนะครับแล้วก็เบนไวท์ก็เหมือนจะไม่พร้อมในเกมนี้ด้วยนะครับแต่เบนไวท์เนี่ยผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ นะแล้วก็กาเบรียลเชซุสครับก็ยังไม่พร้อมในเกมนี้ครับส่วนทีมเยือนครับไม่พร้อมแค่คนเดียวครับนี่คืออัมบานูครับนะจะไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้ครับที่เหลือชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ไปดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงกันก่อนเลยดีกว่านะครับสำหรับอาร์เซนอลผมเชื่อว่าน่าจะมาในระบบเก่งก็คือ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูจะเป็นเดวิดรายาครับกองหลังสี่คนครับถ้าไว้ไม่พร้อมครับก็จะต้องถึงคาวจูเลียนทิมเบอร์ลงมาเล่นตำแหน่งแบ็คขวานะซ้ายจะเป็นคาราฟิโอลี่ต่อเนื่องนะครับหรือถ้าจะสลับจะเป็นเจ้าหนูไมล์ลูอิสเคลลี่มาลงเล่นในตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาฟจะเป็นกราเบลมากาเยสกับวิลเลียมซาลิบานะครับเดี๋ยวผมแวะมาที่แบ็คซ้ายอีกทีหนึ่ง ผมยังเชื่อว่าเป็นคาราฟิโอลี่เพราะว่าเก็บได้ทั้ง clean sheet เก็บได้ทั้งทำประตูได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นผมก็เลยเชื่อว่าน่าจะได้สตาร์ทก่อนนะแล้วก็ส่วนกองกลางไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแม้ว่ามาตินซูบิเมนี่จะมีอาการป่วยนะครับแต่ว่าเกมนี้น่าจะฟิตพร้อมลงเล่นได้นั่นเองนะครับจะเป็นซูบิเมนี่แล้วก็เดคเคนไรส์เป็น box to box โอเดกาเป็น playmaker นะครับแล้วก็ส่วนแนวรุกครับจะมีทางด้านของมาติเนลลี่เป็นปีกซ้ายขวาเป็นบูกโยซาก้าแล้วก็ส่วนหน้าตัวเป้าเป็นวิกตอร์โยเคเรสนะครับส่วนอาบิลิชีเอเช่เนี่ย ผมคิดว่ามากที่สุดที่จะมีได้ก็คือชื่อตัวสำรองนะผมใช้คำนี้เลยนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยเมื่อวานนี้เนี่ยทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าให้สัมภาษณ์นะครับอ่ะงั้นผมก่อนจะไปทีมเยือนผมมาหั่นตรงนี้แวะสัมภาษณ์ของอาร์เตต้าก่อนนะครับอาร์เตต้าบอกว่าใน นักข่าวก็ถามว่าเอเช่เป็นยังไงบ้างนะครับมีโอกาสที่จะได้ลงไหมนะครับเขาบอกว่า ผมไม่สามารถพูดถึงนักเตะที่ไม่ได้เป็นนักเตะของเราได้นะคือณเวลานั้นเนี่ยนะครับยังเอกสารอะไรมันยังไม่เรียบร้อยนะครับแต่ว่าถ้าย้ายมาปั๊บเนี่ยผมก็เชื่อว่าคือนักเตะมันพร้อมลงเล่นอยู่แล้วสภาพร่างกายมันดีอยู่แล้วนะครับเล่นได้เลยแต่ว่าการสตาร์ทเป็นตัวจริงมันต้องเข้าใจแท็กติกด้วยผมก็เลยเชื่อว่ามากที่สุดที่จะเป็นไปได้ก็คือมานั่งสำรองแล้วก็อาจจะได้ลงเล่นช่วงท้ายเกมสิบนาทีอะไรแบบนี้อันนี้อันนี้บอกทุกคนก่อนนะเผื่อใครคาดหวังว่าจะได้เห็นเอเช่ลงมาเฉิดฉายลงไปลากเลยเนี่ยผมว่ายากถึงยากที่สุดเลยนะครับแต่ว่าจะได้เห็นไหมผมว่ามีโอกาสสูงต่อให้ไม่ได้ลงเล่นไม่ได้มีชื่อมานั่งสำรองผมเชื่อว่าเอเช่จะไปดูเกมนี้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ผมแอบเชื่อว่าดีที่สุดก็คือมีชื่อบนมานั่งสำรองนั่นแหละนะครับอ่ะไป ดูบทสัมภาษณ์อื่นๆเลยนะครับก็คือคายฮาแวกนะครับก็บอกเลยว่าไม่พร้อมสำหรับเกมนี้แน่นอนนะครับเขาได้รับอาการบาดเจ็บแต่ว่ายังไม่รู้ว่ารุนแรงแค่ไหนต้องอาจจะต้องใช้เวลาทดสอบอีกนิดหน่อยนะครับหลังจากนั้นก็จะมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับแล้วก็พูดถึง เบนไวท์กับคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับบอกว่าคริสเตียนนอร์การ์ดจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนี้ส่วนเบนไวท์เนี่ยต้องดูว่าจะว่าดูว่าอาการเขาเป็นอย่างไรก็ที่บอกห้าสิบ ห้าสิบนะเราจะตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับส่วนคริสเตียนนอร์การ์ดพักประมาณหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะครับ ไปดูวิกตอร์โยเคเรสนิดหน่อยนะครับเขาพูดถึงโยเคเรสหลายมุมเลยทีเดียวนะครับนักข่าวก็สัมภาษณ์ว่ามีจะมีปรับแท็กตรงแท็กติกอะไรไปไหมนะครับเขาก็บอกว่าก็ ก็คงต้องดูเกมเป็นเกมเกมไปโอกาสแต่ละโอกาสมันแตกต่างกันนะครับผมคิดว่าเกมนี้จะเล่นกันหนักมากเพราะฉะนั้นสภาพร่างกายและจิตใจเนี่ยจะต้องพร้อมด้วยนะครับผม ผมก็เชื่อว่าเขาน่าจะให้โยเคเรสลงตัวจริงนะอ่ะก็ถามว่าโยเคเรสพร้อมหรือเปล่าเขาบอกพร้อมใช่เขาพร้อมเขากระตือรือร้นมากสัปดาห์นี้ก็ซ้อมได้ดีมากๆนะครับเขามีสัปดาห์ที่ซ้อมที่ดีมากต่อเนื่องสองสัปดาห์แล้วนะครับนะฮะแล้วก็ อื่นๆที่เกี่ยวกับความพร้อมทีมประมาณนี้เลยนะครับมีพูดถึงลีดส์ยูไนเต็ดนิดหน่อยนะครับก็อ๋อขออภัยเดี๋ยวมีความพร้อมอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวไปประเด็นความพร้อมจะได้ไปประเด็นอื่นต่อนะความพร้อมเนี่ยมีบอกว่ามีพูดถึงมาดูเอเก้หน่อยนะครับเขาบอกเอเก้เนี่ยเป็นเป็นมาดูเอเก้เนี่ยเป็นนักเตะที่มีความคิดสร้างสรรค์นะครับถ้าสามารถปลดล็อกในสถานการณ์ที่จำเป็นได้เนี่ยนะครับจะจะสร้างความจะเหมือนจะสร้างจุดเปลี่ยนได้อะไรประมาณนี้นะครับ เขาจะสร้างพื้นที่ว่างในจุดอื่นๆนะครับมีการมีเขามีความคิดสร้างสรรค์เขามี ความอันตรายมากนะครับ สามารถนำรูปแบบการเล่นที่หลากหลายลงไปในเล่นในเกมของเราได้นะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการในฤดูกาลนี้นะครับ ก็แปลว่าน่าจะสำรองแหละถ้าพูดแบบนี้นะ จูเลียนทิมเบอร์กับ เคซุสนะครับจูเลียนทิมเบอร์ ผมคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะ กาบี้ก็เหมือนกันกาบี้ก็เขาบอกว่ากลับมาแบบเหมือนเริ่มเริ่มสลัดอาการบาดเจ็บได้แล้วนะครับแต่ว่าก็กลับมาบาดเจ็บอีกครั้งหนึ่งแต่แน่นอนว่าตอนนี้เขาอยู่ในจุดที่เหมาะสมกำลังก้าวมากลับมาแข็งแรงฟิตซ้อมสมบูรณ์ได้ในเร็ววันนี้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ สำหรับ ความพร้อมนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำคลิปแยกของเรื่องของบทสัมภาษณ์ที่พูดถึงการซื้อขายอีกอันหนึ่งด้วยเพราะเพราะเมื่อวานนี้เขาสัมภาษณ์ซื้อขายเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะอ่ะประมาณนี้ไปดูทีมเยือนกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับทีมเยือนลีดส์ยูไนเต็ดครับผู้รักเอ่อจะน่าจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับนะฮะก็ผู้รักษาประตูจะเป็นลูคัสแปรี่นะครับกองหลังสี่คนครับนำทัพมาโดยจาเดนโกเบลนะครับโบเกลเนี่ยโกเบลอะไรล่ะเออแล้วก็มีคู่เซนเตอร์ฮาร์ฟเป็นเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาขวาก่อนขวาเป็นโบเกลนะครับซ้ายเป็นกูดมอนสันนะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์ฮาร์ฟครับใช้ทางด้านโจโรดอนนะครับจับคู่กับปาสกาลสตรานะครับกองกลางครับใช้ ทางด้านของ ชัตนะครับสตัตนะครับ คู่กับ ทางด้านลองสตัฟนะแล้วก็มีทางด้านทานากะเป็น playmaker เดนิเอลเจมส์จะเป็นฝั่งขวานะครับฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นวินฟริดออตโดนะครับส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าครับโจเอลปีรูครับนะจะยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าหมายเลขสิบนะฮะเขาใส่สวมเสื้อหมายเลขสิบนะนะก็จะยืนเป็นกองหน้านะครับไปดูสถิติที่น่าสนใจกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ห้าเกมหลังสุดของทั้งคู่ครับอาร์เซนอลชนะสามแพ้สองนะครับนะก็แพ้ใน ฟุตบอล pre-season ต่อเนื่องมาด้วยนะแต่ว่าบอล Premierleague เนี่ยชนะเกมแรกกับแมนยูมาแล้วนะครับส่วนทีมเยือนฟอร์มดีเลยครับไม่แพ้ใครในห้าเกมหลังสุดครับชนะสองเสมอสามนั่นเองนะครับสำหรับลีดส์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับส่วนผลงานที่พบกันห้าเกมหลังสุดครับอาร์เซนอลดูดีกว่าเยอะเลยครับเยอะแบบชนิดที่ว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะอาร์เซนอลห้าเกมหลังสุดชนะลีดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับชนะรวดทั้งห้าเกมนะครับล่าสุดที่พบกันนะครับก็ชนะด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งที่เอมิเรตสเตเดียมนั่นเองนะครับนะวันนั้นก็เออวันนั้นผมจัด meeting ดูบอลด้วยนี่หว่าเออใช่ใช่ใช่นะครับหนึ่งเมษายนปีสองพันยี่สิบสามนะ เอออ่ะก็หวังว่าเดี๋ยววันนี้ก็คืนนี้ก็มีจัดดูบอลกันนะครับที่ร้าน At Live นะครับที่ร้าน At Live เลียบทางด่วนนะเท่าถ้าผมเข้าใจว่าตอนนี้ที่คลิปนี้ on เนี่ยน่าจะโซเอาเต็มไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าผมมีเตรียมเนี่ยพวกแก้วพวกของ souvenir เนี่ยสำหรับคน walk in เนี่ยอีกประมาณ ยี่สิบ คนนะครับสำหรับใครที่อยากจะมานะ ยี่สิบ คน walk in นะครับรับได้ ยี่สิบ คน walk in นะอ่ะนะครับนี่มีมีแก้วจาก Just Do It นะลายน่ารักเชียวนี่เป็นห้องแต่งตัวผมให้คอนเซปต์พี่แก้วไว้ว่าขอเป็นห้องแต่งตัวนะนี่แล้วอาร์เตต้าโบกมือเหยวๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีเดคเคนไรส์มีโอเดกาดนะครับมีบุกโยซาก้านี่แล้วก็มีนี่น้องเสยคนใหม่ของพี่โยเคเลสนะครับแล้วก็ผู้รักษาประตูนะอ่านะนี่นะนี่นะซูบิเมนดี้ด้วยนะรายาซูบิเมนดี้นี่นะอ่ะใครสนใจนะครับก็ลงทะเบียนกันได้นะครับหรือถ้าลงทะเบียนไม่ทันแล้วก็ไป walk in หน้างานได้ ยี่สิบ คนนะครับก็ขอบคุณทางร้าน At Live ด้วยนะ อ๋อแล้วมีอันนี้ให้สะสมอีกอันหนึ่ง Match Day นะครับ Match Day นะครับมาผมจำลองเวลาคุณไปดูบอลที่ต่างประเทศเลยนะครับเขาก็จะมีเหมือนนิตยสารเล่มเล็กๆนะครับแล้วข้างในก็จะมีคอลัมน์เยอะแยะมากมายแต่ของเราแค่จำลองนะเราอาจจะเดินไม่ถึงคอลัมน์อย่างนั้นนะนะครับนี่ครับอันนี้ฟรีนะฮะแจกฟรีนะฮะในข้างในก็จะมีเนื้อเพลงนะครับ North London Forever นะครับแล้วก็มีเพลงอะไรเพลงหนึ่งเพลง We Love You Arsenal We Do นะครับอ่านะครับนี่นะเผื่อจะได้ไปร้องเพลงด้วยกันนะเผื่อใครแบบไม่ยังแบบเออเพิ่งจะเริ่มดูบอลหรือดูบอลมานานแล้วไม่ค่อยได้ร้องเพลงกันอะไรกันนะแล้วด้านหลังก็จะมีรายชื่อนักเตะของทั้งสองทีมนะครับให้ไปติ๊กถูกเนี่ยใครลงเล่นอย่างเงี้ยคุณสมมติรายาลงเล่นคุณก็ติ๊กถูกนะอย่างเงี้ยเนี่ยคุณก็ไล่เรียงนะจะได้เป็นแบบเป็นของที่ระลึกของสะสมกันไปนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเรามาดูกันว่าใครมี match day ของผมเยอะที่สุดนะครับอ๋อและที่สำคัญสุด match day อันนี้นะครับเป็นคุยกันเนอร์อันสุดท้ายแล้วนะครับเกมหน้าจะเป็นเก่งกันเนอร์แล้วนะครับอ่านะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกลับมาที่ข้อมูลของคู่นี้กันต่อดีกว่านะครับผมเชื่อว่าเกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลครับนะฮะจะเป็นฝ่ายครองบอล และเล่นในเกมของตัวเอง และจะได้ลองนักเตะใหม่แบบจริงๆจังๆละนะครับผมเชื่อว่าวิกตอร์โยเคเรสจะเฉิดฉายในเกมนี้นะครับคือถ้าไม่ใช่เกมนี้เนี่ยไม่รู้จะเกมไหนแล้วเพราะว่าเกมหน้าเจอลิเวอร์พูลแล้วนะครับต้องปรับตัวให้ได้โดยไวผมเชื่อว่านักเตะเองก็รู้ดีอาร์เตต้าเองก็รู้ดีนะครับว่าต้องเพิ่มความมั่นใจในเกมนี้แหละนะครับสภาพกำลังทุกอย่างนะครับจะต้องใส่ไปที่โยเคเรสให้เขาทำประตูแล้วก็แบบให้เฉิดฉายให้ได้ใช้คำนี้แล้วกันนะครับจะได้เรียกความมั่นใจแล้วก็นำไปสู่ฟอร์มที่ดีนะครับแล้วเดี๋ยวจะต้องเจอลิเวอร์พูลจะต้องเจอ แมนซิตี้นิวคาสเซิลอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ความมั่นใจของโยเคเรสจึงสำคัญกับเรามากนะแล้วรวมไปถึงนักเตะตัวใหม่ๆที่เข้ามาในทีมนะครับซูบิเมนดี้คุมจังหวะเกมตรงกลางได้ดีอยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากเห็นฟอร์มของมาดูเอเก้มากขึ้นนะครับอยากให้อยากให้น้องแบบมีความมั่นอกมั่นใจนะครับสามารถที่จะเล่นกับบอลได้ไปกับบอลได้ดีอะไรแบบนี้ผมก็เลยเชื่อว่าเกมนี้อาร์เซนอลจะ มีอยู่สอง สองสิ่งที่เราอยากเห็นแล้วกันนะผมเชื่อว่าจะได้เห็นด้วยนะครับหนึ่งก็คือได้ครองบอลบุกเข้าใส่ทีมเยือนนะครับและถ้าเราไม่ไม่ลนลานกันเองไม่ไม่ไม่มีอะไรที่มันเซอร์ไพรส์เรากันเองเนี่ยไม่มีอุบัติเหตุฟุตบอลเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเก็บสามคะแนนได้ไม่ยากและจะเป็นสามคะแนนที่สกอร์ขาดด้วยนะครับและอีกอันนึงที่ผมอยากเห็นก็คือการได้ลองนักเตะใหม่ๆนะครับอันเนี้ยอยู่ที่อาร์เตต้าวัดใจละสมมุติว่านำไป หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ จะกล้าเปลี่ยนไหมหรือจะเอาขาดไปเลย สามศูนย์ สี่ศูนย์ ซึ่งผมคิดว่าไอ้ สามศูนย์ สี่ศูนย์ เนี่ยไม่ได้เกิดเร็วหรอกนู่นแหละฮะช่วงปลายครึ่งหลังนู่นแหละถ้ามีนะนะครับแต่ว่าน้อยที่สุดผมเชื่อว่าอาร์เซนอลเอาตัวรอดได้ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ ต้องมีนะแต่ถ้าให้ผมเลือกฟันธงลงสกอร์นะ สี่ศูนย์ ครับอาร์เซนอลจะชนะด้วยการเก็บคลีนชีทสี่ประตูต่อศูนย์ใส่ลีดยูไนเต็ดครับโอ้โห เอาความมั่นใจอะไรมาวะเนี่ยกู <laughs> นะครับอ่ะความคิดเห็นผมแบบนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับว่าอาร์เซนอลกับลีดส์ยูไนเต็ดเกมนี้นะครับผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรนะครับอยากเห็นใครทำประตูบ้างนะครับคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวหลังเกมเรามาดูกันว่าเฮ้ยไอ้ที่เรามาเป็นเซียนก่อนเกมเนี่ยมันมันใกล้เคียงบ้างไหมนั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับถ้ารักอาร์เซนอลทั้งใจครับฝากกดติดตามคุยกันเนอร์ให้ครบทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเกมเจอกับลิเวอร์พูลนะครับเราจะมีจัดดูบอลทั่วประเทศนะครับทั้งหมดหกสถานที่ จุกๆไปเลยดินะครับลิเวอร์พูลพบอาร์เซนอลครับหกสถานที่นะครับมีทั้งภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพก็มีภาคอีสานภาคใต้มีครบหมดนะครับแต่ว่าที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวผมค่อยๆเล่าให้ฟังกันละกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับลาไปแล้วเจอกันใหม่อีกทีคราวหน้าสวัสดีครับ